สัมผัสกลิ่นอายของลอนดอนฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ แหล่งกีฬาและสันทนาการ ทั้งเทนนิสและกอล์ฟ ย่านที่เต็มไปด้วยร่องรอยของอดีตและประวัติศาสตร์ อยู่ใกล้กับ Kingston upon Thames และพื้นที่สีเขียวของสวน Richmond Park และพบกับที่อยู่อาศัยคุณภาพกับโครงการ Sterling Place จาก Barratt London ภายในโครงการประกอบไปด้วย 456 ยูนิต ทั้งแบบ 1 ถึง 3 ห้องนอน ด้วยดีไซน์ทันสมัยเน้นการประหยัดพลังงาน และเน้นพื้นที่การใช้สอยภายในบ้าน และพักผ่อนหย่อนใจในสวนส่วนกลางของโครงการ ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของลอนดอน เป็นย่านที่ผู้ปกครองให้ความสนใจ เพราะมีโรงเรียนดังระดับมาตรฐานมากมาย รวมไปถึงออฟฟิศของสำนักงานต่างๆ เดินทางสะดวกเชื่อมต่อหลากหลายเส้นทาง เดินเพียง 10 นาทีไปยังสถานีรถไฟ Motspur Park และเพียง 13 นาทีไปยังสถานี Raynes Park เดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองที่สถานี Waterloo เพียงแค่ 24 นาที connect คุณสู่โลกกว้างด้วยการเดินทางไปยังสนามบินฮีทโรว์ในเวลาเพียงแค่ 40 นาที และสนามบินแกตวิกเพียงแค่ 42 นาทีโดยรถยนต์ ให้คุณได้พึงพอใจกับผลตอบแทนการลงทุนเพื่ออนาคต กับมูลค่าค่าเช่าและมูลค่าบ้านที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มั่นใจได้ในคุณภาพจากผู้สร้างอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับรางวัลการันตีจากหลายสถาบัน และได้รับการแนะนำบอกต่อจากลูกบ้านกว่า 90% มาร่วมสัมผัสบรรยากาศนี้กับเราค่ะ